สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการลงทะเบียนโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ ว่าจะลงทะเบียนยังไง ให้ผ่านขั้นตอนที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ แล้วก็รอ 4 5 จากทางรัฐว่าตรวจสอบข้อมูลของเราแล้ว ก็จะผ่านไม่ผ่านก็ต้อง บุคคลคนนั้นต้องเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็มีที่อยู่ในทะเบียนบ้านที่อยู่ใน เขตเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ ต้องไม่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทขึ้นไป แล้วก็ ต้องไม่มีรายได้ 840,000 บาทที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบของกรมสรรพากรแล้วก็ทางธนาคาร ทีนี้ก็เราจะมาดูกันครับว่าคนส่วนใหญ่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านขั้นตอนที่2นะครับ หลายคนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือพอเปิดเครื่องเข้ามานะครับ เราจะเห็นว่า มันมีแอปทางรัฐนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการโหลดแอปทางรัฐกันก่อนนะครับ ให้ไปที่ Play Store นะครับนี่ครับ Play Store นะครับ ถ้าเป็น Android นะครับ ถ้าเป็น iOS ก็ ไปที่ App Store นะครับ อันนี้ของผมเป็น Android นะครับ ก็ไปที่ Play Store ครับ นะครับ กดไปเลยเข้าไปเลยครับ ให้ไป พิมพ์ค้นหาว่าทางรัฐนะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว ของผมโหลดมาแล้วนะครับ ก็กดเปิดเลยครับ เมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดเลยครับ เปิดขึ้นมามันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะครับ ทีนี้คนส่วนใหญ่ก็จะไปลงที่ตรงนี้ครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการนะครับ ถ้าเราไปลงตรงนี้เลย มันก็จะไม่ผ่านขั้นตอนที่2นะครับ ให้เราไปตรงนี้ครับ เข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ นี่ครับ ทีนี้ก็จะมี ผู้ใช้รหัสเลขประจำตัวรหัสผ่าน อันนี้เราไม่มีเพราะเรายังไม่ได้สมัครไงครับ ก็ต้องไปตรงนี้ครับ นี่ครับ สมัครสมาชิกครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ สมัครสมาชิก ให้เลือกสมัครด้วยบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้ครับ เลือกสมัครด้วยบัตรประชาชนตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นมาให้สุด ครับ เป็นไอ้ข้อกำหนดของเขานะครับแล้วก็อ่านดูให้เรียบร้อย แล้วก็กด ติ๊กถูกลงไปครับ แล้วก็กด ยอมรับครับ นี่ก็จะขึ้นมาตรงหน้านี้นะครับ เตรียมรูปบัตรประชาชน เตรียมถ่ายบัตรประชาชนครับ เขาก็จะให้เราถ่ายบัตรประชาชนนะครับ ครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยครับ เริ่มถ่ายบัตรรูปบัตรประชาชน เตรียมบัตรประชาชนของเราให้เรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ นี่ครับ เราก็เลือกขณะใช้แอปตรงนี้ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็จะถ่ายรูปแบบ ครับ หลังจากเราถ่ายบัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะให้เรากรอกเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เลขหลังบัตรนะครับ หลังบัตรประชาชนที่มีตัวภาษาอังกฤษอยู่ด้านหลังนะครับพลิกบัตรประชาชนไปที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มันจะมีเลขอยู่ด้านหลังนะครับ มีเลขภาษาอังกฤษอยู่ 2 ตัว แล้วก็เลข ไอตัวภาษาอังกฤษอยู่ 2 ตัว แล้วก็ ตัวเลขอยู่ 1 ตัว แล้วตรงนี้ก็ใส่ตัวเลข ตามมานะครับ ให้ครบ แล้วก็คำนำหน้าชื่อนายนางสาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ชื่อจริงตามบัตรประชาชนที่เป็นภาษาไทยครับ อันนี้ชื่อกลางก็ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับข้ามไป แล้วก็นามสกุลภาษาไทยตามบัตรประชาชนเลยครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดครับนี่ครับ แค่นั้นเองครับ ก็กดยืนยันตัวตนครับเนี่ยนะครับ ครับหลังจากใส่เลขบัตรประชาชน แล้วก็เลขหลังบัตรให้เรียบร้อยแล้วชื่อนำหน้านามสกุลเรียบร้อยวันเดือนปีเกิดเรียบร้อยนะครับ ตรวจทานก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ตรวจทานความถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ ทีนี้ก็ หลังจากเรากดยืนยันตรงนี้เรียบร้อยเขาก็จะให้เราสแกนใบหน้าครับ สแกนใบหน้านะครับ ก็เริ่มทำการสแกนใบหน้าได้เลยนะครับ คือสแกนใบหน้าเนี่ยให้อยู่ในแสงสว่างที่ดีนะครับ แสงสว่างที่เหมาะเจาะนะครับ ต้องถอดแว่นตาถอดหมวก ถอดแว่นกันแดดออกหมดเลยนะครับ สิ่งที่ปิดบังใบหน้า แล้วก็ เวลาเขาสแกนเขาจะบอกให้เรากระพริบตาพยักหน้า หันหน้าซ้ายขวาแล้วก็ทำตามเลยครับ แค่นี้ก็ผ่านขั้นตอนแล้วนะครับ ครับหลังจากสแกนใบหน้าเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะให้เราสร้างบัญชีผู้ใช้นะครับ คือให้มีตัวอักษร 4 ตัว อักษรภาษาอังกฤษด้วยอะไรด้วย ก็ให้มีตั้งรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ตั้งค่ารหัสผ่านตรงนี้นะครับ ก็มีอักษรทั้งหมด 8 ตัวนะครับ มีภาษาอังกฤษด้วย จะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ต้องมีอย่างน้อยเลขตัวเลขด้วยนะครับ รวมกันทั้งหมด 8 ตัวอย่างต่ำนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งรหัสผ่านก่อนนะครับ หลังจากเราตั้งรหัสผ่านที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษกับตัวเลขนะครับ รวมกันไม่ต่ำกว่า 8 ตัวนะครับ แล้วก็กดยืนยันเลยครับ ทีนี้หลังจากนี้เขาจะให้เราตั้ง PIN code นะครับ PIN code ก็คือ เวลาเราจะใช้แอปพลิเคชันแล้วเราจะเข้าไป ยืนยันว่า รับเงินหรืออะไรหรือใช้จ่ายเงิน อย่างเช่นว่าเราไปสแกนจ่ายหรืออะไรเนี่ยก็ตัว PIN code นี่ครับ นะครับ เราก็จะเลือกตรงนี้เลยนะครับ ตกลงไปตั้ง PIN code นะครับ ก็เลือกตัวเลขที่เราจำได้นะครับ แล้วก็ คิดว่าคนอื่นจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างน้อย 6 ตัวนะครับ ครับ เดี๋ยวผมตั้งก่อนนะครับ ครับ หลังจากเรา ใส่ PIN code ตั้ง PIN code แล้วนะครับ6ตัวนะครับ เขาจะทำให้เราใส่2ครั้งนะครับ เพื่อให้ตัวเลขมันตรงกัน เพื่อเป็นการยืนยันว่า PIN code ไม่ผิดพลาด แล้วเราก็ ถ้าจะดีก็จดเอาไว้ หรือถ้าจำได้ก็ไม่ต้องจดนะครับ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็จดไว้ แต่ว่าก็เก็บไว้เป็นความลับนิดนึงนะครับ ถ้าจำได้ไม่ต้องจด ไม่ต้องกดอีกจดไว้ดีกว่านะครับ หลังจากนั้นเขาก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทีนี้เราก็กด เริ่มใช้งานตรงนี้ได้เลยครับนี่ครับนะครับ ทีนี้ สมัครสมาชิกเรียบร้อยครับ มันจะเป็นชื่อของเราครับนี่ครับ คุณปวีนาตรงนี้ครับ เป็นชื่อของเรานะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว จะมีชื่อของเราขึ้นตรงนี้แหละ ทีนี้เราก็จะลงทะเบียน ไปลงทะเบียนรับโครงการกันนะครับ แล้วก็กดเข้าตรงนี้ครับ ลงทะเบียนครับ นี่ครับ ทีนี้เขาก็จะให้ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ ที่จะเขาจะยืนยันว่า เป็นตัวตนจริงหรือเปล่านะครับ แล้วเขาก็จะให้เรากดหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ลงไปนะครับ ตามขั้นตอนนี้เลยครับ นะครับ เขาก็จะบอก ไอ้ OTP มาให้เรานะครับ เรากดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใส่เบอร์มือถือของเราเสร็จแล้วครับ ก็กดตรงนี้นะครับ กดรับ OTP ตรงนี้นะครับ ครับ หลังจากเรายืนยันเบอร์มือถือแล้วก็รับรหัส OTP มาเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับ ตกลงครับ ครับ รายละเอียดลงทะเบียนรับสิทธิดิจิตอลดำเนินการโดย เลขบัตรประชาชนชื่ออนุญาตต้องอนุญาตนะครับ อนุญาตเข้าไปนะครับ ครับ หลังจากอนุญาตเข้าไปแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเป็นหลักเกณฑ์ของเขานะครับ กลุ่มที่มีประชากรสัญชาติไทย อายุ 16 ปีบริบูรณ์ มีรายได้เท่าไหร่ต่อปี 840,000 บาท ต้องไม่มีเงินฝาก 500,000 ขึ้นไป นี่กฎเกณฑ์ของตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องไม่เคยจำคุกไม่อะไรนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ กดถัดไปตรงนี้นะครับ หลังจากกดถัดไปเขาก็จะให้เรายอมรับนะครับ เราก็กดฉันยอมรับตรงนี้ครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ หลังจากกดถัดไปมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ เขาจะบอกขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 3 ก็จะผ่านขั้นตอนที่ 1 2 3 แล้วก็จะไปรอ 4 5 นะครับ ตอนนี้เพิ่งลงทะเบียนเสร็จนะครับ ตอนนี้เขาก็รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อย วันที่ลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่นี่ครับ รับข้อมูลการลงทะเบียนของคุณเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลจะถูกส่งให้หน่วยงานเพื่อตรวจสอบ ตอนนี้เราก็รอนะครับว่าเราจะผ่านขั้นตอนไหน เดี๋ยวเราไปออกไปดูก่อนเลยนะครับ นี่ครับพอเราออกมาหน้าแรกมันจะเป็นชื่อของเรานะครับนี่ครับที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบสถานะได้นะครับเราก็จะเข้าไปตรวจสอบสถานะตรงนี้ครับ นี่ครับพอกดเข้ามาตรวจสอบสถานะแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ลงทะเบียนเมื่อกี้นะครับเรากลับไปหน้าจอก่อนนะครับแล้วเราก็กลับเข้ามาตรวจสอบสถานะตอนนี้เราผ่านขั้นตอนที่1ที่2ที่3แล้วครับ ตอนนี้ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับก็เหลือขั้นตอนที่4กับที่5กันนั่นเองคือทางรัฐก็จะตรวจสอบแล้วก็จะส่งรายละเอียดแจ้งให้เราทราบ นี่ครับภายในวันที่22กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับก็สามารถ จบเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆครับลงทะเบียนทางรัฐก็รอการตรวจสอบของรัฐอย่างเดียวรอรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทครับ สวัสดีครับที่ติดตามรับชมนะครับ